สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หมอปลายบวชเป็นสามเณรีแล้ว ได้นามใหม่เผยเรื่องน่าอัศจรรย์ เพจเฟซบุ๊กปลายนวราชาหมอปลายพรายกระซิบ เผยภาพล่าสุดหมอปลายนุ่งห่มเหลืองบวชเป็นสามเณรี หลังเดินทางไปศรีลังกาพร้อมทั้งเผยว่า สามเณรีสุทัศนา คือนามใหม่ของหมอปลายพรายกระซิบ เหลือเพียงอีกหนึ่งลำดับคือการสอบเพื่อเป็นภิกษุณี มาร่วมให้กำลังใจสามเณรีสุทัศนา ให้ทำสำเร็จดังที่ปรารถนาไปด้วยกันนะคะ แฮชแท็กหมอปลายพรายกระซิบ แฮชแท็กหมอปลาย แฮชแท็กลูกศิษย์ท่านโยม แฮชแท็กสามเณรี เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 17 มิถุนายน 65 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ในพิธีบวชของหมอปลายมีนายณกร กรหิรัญ หรือเอกนักธุรกิจชื่อดัง ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่สนิทกับสามเณรี ได้เดินทางไปร่วมพิธีบวชในครั้งนี้ด้วย ผู้สื่อข่าวได้ติดต่อเข้าไปเพื่อสอบถามถึงบรรยากาศให้เล่าถึงเหตุการณ์ โดยนายณกรหรือเอกนักธุรกิจชื่อดังได้เล่าถึงเหตุการณ์ในวันที่ 14 มิถุนายน 65 ว่า ตนซึ่งอยู่ในพิธีด้วยรู้สึกปลื้มปิติอย่างบอกไม่ถูก น้ำตาคลอเหมือนอิ่มบุญ ตอนนี้หมอปลายบวชเป็นสามเณรีสำเร็จแล้ว และความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นก่อนการบวชครั้งนี้ก็คือ สามเณรีสามารถท่องบทสวดได้อย่างคล่องแคล่ว ทั้งๆ ที่ไม่ใช่ภาษาบาลีแบบที่คนไทยคุ้นเคย นั่นหมายความว่าสามเณรีปลายต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมด แต่สามเณรีปลายสามารถทำได้ในเวลาอันรวดเร็วอย่างน่าอัศจรรย์ สร้างความประหลาดใจให้กับพระและภิกษุณีชั้นผู้ใหญ่ที่นั่นเป็นอันมาก นายณกรหรือเอกเล่าต่อว่า จริงๆ แล้วการบวชครั้งนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เพราะการติดต่อเพื่อบวชภิกษุณีในศรีลังกานั้น จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อผู้บวชอยู่ในสมณะสามเณรีเป็นเวลา 1 ปี ก่อนจะเข้าสอบทั้งบทสวดและการปฏิบัติ และยังต้องได้รับเซ็นรับรองจากพระและภิกษุณีชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายละ 20 รูปเสียก่อน จึงจะสามารถเข้าสอบเป็นภิกษุณีได้ แต่หมอปลายยังยืนยันที่จะเดินทางไปศรีลังกา ทั้งๆ ที่ยังไม่เห็นโอกาสในความเป็นไปได้เลย และหมอปลายก็ทำในสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ให้เกิดขึ้น หมอปลายได้อธิษฐานต่อท่านยมว่าถ้าอยากให้หมอปลายบวช ก็ต้องดลบันดาลให้สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น ในการเดินทางครั้งนี้หมอปลายได้รับการแนะนำให้เข้าพบกับพระผู้ใหญ่ระดับที่สามารถอนุมัติการบวชได้โดยบังเอิญ เมื่อพูดคุยได้รับทราบถึงความตั้งใจ หลวงพ่อจึงอนุมัติให้การบวชสามเณรีของหมอปลายเกิดขึ้น และยอมให้เข้าสอบร่วมกับคนที่เตรียมตัวมา 1 ปี ซึ่งนั่นหมายความว่าหมอปลายต้องเตรียมตัวสอบเทียบเท่ากับคนที่อ่านหนังสือมา 1 ปี โดยใช้เวลาเพียง 2 เดือนนั่นเอง ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ